ประเด็นถัดไปก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาเครื่องมือประเมินความรอบรู้นะคะ หรือว่าแบบประเมิน SEPSIS RDU Literacy นะคะ ก็คือแต่เดิมเนี่ยเวลาที่เรา ทำการประเมินความรอบรู้ต่างๆอะค่ะ เราก็จะใช้แบบประเมินที่มาจากส่วนกลางเลย เราไม่เคยเอามาทดสอบในพื้นที่หรือว่าเอามาปรับก่อนที่จะใช้เลยนะคะ ซึ่งในกระบวนการนี้ก็เป็นกระบวนการเรียนรู้ใหม่ที่เราได้รับองค์ความรู้จากอาจารย์ชนวนทองมานะคะ ก็คือขั้นตอนแรกที่เราจะพัฒนาเครื่องมือในการประเมินความรอบรู้นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องมีเลยก็คือเราต้องมีก่อนว่า Key Message ที่เราต้องการจะสื่อสารกับประชาชนเนี่ยคืออะไรนะคะ เรานำ Key Message เหล่านั้นมาออกแบบเป็นข้อคำถามนะคะ ซึ่งข้อคำถามของเราก็จะเชื่อมโยงกับV-shape ทั้ง 6 มิตินะคะ พอเราได้ข้อคำถามต่างๆเหล่านั้นแล้วนะคะ เราก็จะต้องนำมา test blueprint เพื่อดูความเหมาะสมของข้อคำถามในแต่ละมิตินะคะ ว่าแต่ละมิติมีข้อคำถามมีจำนวนที่เหมาะสมหรือไม่นะคะ เมื่อได้จำนวนข้อคำถามที่เหมาะสมกับแต่ละมิติตามมิติของการสร้างความรอบรู้แล้วนะคะ แล้วก็นำไป pre-test นะคะ ก็คือทดสอบความเข้าใจกับประชาชนก่อนใช้เสมอนะคะ เมื่อทดสอบความเข้าใจกับประชาชนแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือเป็นการ หา reliability test นะคะ ก็คือทดสอบค่าความเชื่อมั่นทางสถิตินะคะ ก่อนที่จะนำไปใช้จริงค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือต้องมี key message ที่ต้องการสื่อสารก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือออกแบบข้อคำถาม ตามมิติของการสร้างความรอบรู้นะคะ Litercy ทั้ง 6 มิตินะคะ ก็จะมี มิติที่ 1 เข้าถึงนะคะ มิติที่ 2 เป็นเรื่องของความเข้าใจ มิติที่ 3 เป็นเรื่องของการโต้ตอบซักถามแล้วก็แลกเปลี่ยน มิติที่ 4 เป็นเรื่องของการตัดสินใจ มิติที่ 5 เป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็มิติที่ 6 เป็นเรื่องของการบอกต่อ ซึ่งอันนี้ก็เป็น V-shape ที่ท่านนายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์นะคะ เป็นคนคิดรูปแบบจำลองขึ้นมานะคะ แล้วก็หลักการของเราตอนที่เราทำก็คือ ถ้าเกิดว่า เรามีแบบสอบถามที่เป็นต้นแบบที่เคยใช้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็สามารถนำต้นแบบนั้นนะคะ มาปรับใช้ได้นะคะ โดยเราเพิ่มข้อคำถามหรือว่าปรับ scenario ของคำถามให้ตรงกับ Key Message แล้วก็บริบทของพื้นที่ของเราค่ะ ยกตัวอย่างนะคะในการออกแบบข้อคำถามนะคะ ในมิติที่ 1 ก็คือจะเป็นมิติที่พูดถึงการเข้าถึงข้อมูลนะคะ ดังนั้นข้อคำถามที่เราใช้ก็จะเป็นข้อคำถามในเชิงว่าถ้าเกิดเราอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรนะคะ เราจะค้นหาข้อมูลจากช่องทางไหนได้บ้างนะคะ ตัวเลือกก็จะเป็นว่าสอบถามจากใครหรือว่าสืบค้นจากช่องทางแหล่งไหนนะคะ อันนี้ตัวอย่างของแบบสอบถามของเรานะคะ ก็คือเราถามว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการติดเชื้อในกระแสเลือด ท่านจะค้นหาข้อมูลจากไหนบ้างนะคะ ตัวเลือกก็จะมีตั้งแต่ไม่สนใจไม่เคยค้นหาข้อมูลเลยนะคะ สอบถามจากคนในครอบครัว สอบถามจากเพื่อนหรือคนรู้จักนะคะ สอบถามจากคนที่เคยเป็น สอบถามจากเภสัชกรในร้านยา สอบถามจากอสมที่ดูแล สอบถามจากบุคลากรทางการแพทย์ สืบค้นจากสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ หรือว่าสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต หรือว่าอื่นๆ ก็ให้เขาระบุมานะคะ สำหรับในมิติที่2นะคะ ก็จะเป็นการสอบถามเกี่ยวกับความเข้าใจของข้อมูลนะคะ ซึ่งคำถามก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับความเข้าใจใน Key Message ที่เราสื่อสารไป แล้วก็ต้องการให้ประชาชนรับรู้นะคะ โดยตัวเลือกก็จะเป็นการประเมินว่าประชาชนเข้าใจ Key Message ที่เราสื่อสารไปถูกต้องหรือไม่นะคะ ตัวอย่างข้อคำถามของเรานะคะ ก็คือถ้าท่านคิดว่าผลิตภัณฑ์ในข้อใดนี้อาจจะผสมยาสเตียรอยด์นะคะ ก็จะมีให้เลือกนะคะ ยาผง น้ำสมุนไพร ยาลูกกลอน แล้วก็ยาชุดนะคะ แล้วก็มีตัวเลือกที่ว่าไม่ทราบไว้ด้วยนะคะ สำหรับมิติที่3จะเป็นเรื่องของการโต้ตอบซักถาม แล้วก็แลกเปลี่ยนนะคะ รูปแบบของการตั้งคำถามนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการตอบโต้ของตัวผู้ตอบนะคะ ว่าเมื่อพบกับสถานการณ์เหล่านี้แล้วเขาจะปฏิบัติตัวอย่างไร หรือว่าจะสืบค้นข้อมูล หรือว่าจะสอบถามจากใครนะคะ ตัวอย่างของคำถามของเรานะคะ ก็คือถ้าท่านพบคน ที่เกิดปัญหาจากการใช้ยาหรือผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ แล้วมีอาการผื่น มีอาเจียน ง่วงนอน เพื่อความสบายใจของท่าน ท่านจะค้นหาข้อมูลจากไหนนะคะ ซึ่งตัวเลือกก็จะเป็น แหล่งข้อมูลที่เขาจะไปสอบถามนะคะ เมื่อเขาเกิดปัญหาค่ะ สำหรับมิติที่4นะคะ ก็จะเป็นมิติที่วัดในเรื่องของการตัดสินใจเมื่อคนที่เราไปสอบถามเนี่ย ถ้าเกิดเขาพบสถานการณ์แบบนี้ แล้วเขาจะมีวิธีการตัดสินใจอย่างไรนะคะ ตัวเลือกก็จะเป็นตัวเลือกที่เราต้องใช้ตัดสินนะคะ ก็คือจะต้องมีข้อถูกเพียงข้อเดียวนะคะ คือเป็นใช่ไม่ใช่ ไม่แน่ใจไม่รู้ หรือว่ามีการใช้ไม่ใช้ไม่แน่ใจหรือว่าไม่รู้นะคะ หรือว่าเป็นการวัดไปเลยว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไรนะคะ ซึ่งมิติตัดสินใจเนี่ยถือว่าเป็นมิติสำคัญนะคะ ในกระบวนการสร้างความรอบรู้ค่ะ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนค่ะ อย่างเช่นข้อคำถามที่เราใช้นะคะ คือถ้าเกิด พบคนที่กินน้ำสมุนไพร ยาผง ยาลูกกลอน หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแล้วหายปวดทันที กินข้าวได้และนอนหลับดี อาจจะสงสัยได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นมียาสเตียรอยด์ผสมอยู่ใช่หรือไม่นะคะ ตัวเลือกก็จะเป็นใช่ ไม่ใช่ ไม่แน่ใจ หรือว่าไม่รู้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดท่านกินน้ำสมุนไพรยาผง ยาชุด ยาลูกกลอน หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไปแล้ว รู้สึกหายปวดเมื่อย กินข้าวได้นอนหลับดี ท่านจะทำอย่างไรนะคะ ตัวเลือกก็จะเป็นการวัดการตัดสินใจพฤติกรรมของเขานะคะ ว่าเขาจะกินต่อไป หรือว่าจะกินต่อไปและคอยสังเกตอาการผิดปกติของร่างกาย หรือว่าจะหยุดกินทันที แล้วก็สอบถามบุคลากรทางการแพทย์นะคะ สำหรับมิติที่ 5 นะคะ จะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ลักษณะของข้อคำถามก็จะเป็นว่า ถ้าเกิดท่านเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ท่านทำแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ตัวเลือกก็จะเป็น เหมือนเดิมดีขึ้นหรือว่าแย่ลงค่ะ สำหรับมิติที่ 6 นะคะ ก็จะเป็นข้อคำถามที่เกี่ยวกับว่าเมื่อท่านเคยทำสิ่งนี้แล้ว ท่านเคยบอกต่อกับใครหรือไม่นะคะ ตัวเลือกก็จะเป็นเคยกับไม่เคยค่ะ เมื่อเราได้จำนวนคำถามของเราที่มี Key Message ครบทุก Key Message แล้วนะคะ แล้วก็ เอามาออกแบบตาม V-shape แล้วนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือเราต้องมา test ดู test blueprint ดูนะคะว่า ข้อคำถามของเราเนี่ยตอบมิติไหนบ้างนะคะ ซึ่งในหนึ่งข้อคำถามอาจจะตอบได้มากกว่า 1 มิตินะคะ แล้วก็เราก็ต้องดูว่าจำนวนข้อคำถามของเราในแต่ละมิติเนี่ยเหมาะสมหรือยังมีมิติไหนมากน้อยเกินไปยังไงนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปรับ ข้อคำถามนะคะ โดยในส่วนของการสร้างความรอบรู้เนี่ยมิติที่ต้องเน้นก็คือจะเป็นมิติที่ 2 เรื่องความเข้าใจ แล้วก็มิติที่ 4 ในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ซึ่งจำนวนข้อคำถามของเราในมิติดังกล่าวก็คือถือว่าเหมาะสมแล้วนะคะ เราก็เลย นำ ร่าง แบบประเมินความรอบรู้นี้นะคะ มาทดสอบกับประชาชนนะคะ การ pre-test แบบประเมินนะคะ กับประชาชนอันนี้เราทำเพื่อทดสอบความเข้าใจในแบบประเมินของเรานะคะ เพราะว่าถ้าเกิด แบบสอบถามที่เรานำไปใช้เนี่ยประชาชนไม่เข้าใจแม้แต่ข้อคำถามที่เราต้องการจะถาม ก็เป็นไปไม่ได้เลยที่คำตอบที่เราจะได้มามันจะเป็นเรื่องจริงนะคะ ซึ่งกระบวนการนี้ถือว่าเป็นกระบวนการที่สำคัญมากนะคะ ในการที่เราจะพัฒนาแบบประเมินความรอบรู้ค่ะ ซึ่งในการที่เราไปทำในครั้งนี้นะคะ เราลงพื้นที่ทั้งหมด 3 ครั้งในการทดสอบนะคะ จนกว่าที่เราจะได้ข้อคำถามที่เมื่อเราอ่านไปแล้วประชาชนสามารถตอบคำถามของเราได้ทันทีนะคะ โดยที่ไม่มึนงงสงสัยนะคะ ครั้งแรกที่เราไปทำนะคะ เราทำที่รพสตวังหินค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่ใกล้เคียงกับ พื้นที่นำร่องของเรานะคะ ซึ่งเราก็คิดว่าพื้นที่นี้บริบทของชุมชนน่าจะคล้ายๆกันค่ะ เราทดสอบกับประชาชนทั้งหมดจำนวน 30 คนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ต่างเพศ ต่างอายุ ต่างโรคประจำตัว แล้วก็ ต่างอาชีพนะคะ แล้วก็ครั้งที่2เราก็ไปที่รพสต.เมืองกาลุงค่ะ อีก 30 คนเหมือนกันค่ะ แล้วก็ครั้งที่3เราไปที่รพสต.เขากวางทองค่ะ ก็คือไปทดสอบกับประชาชนทั้งหมดอีก 30 คนเช่นกันค่ะ แต่ละครั้งที่เราไปอะค่ะ เรามีทีมไปทั้งหมด 3 คน ฉะนั้น 3 คนที่จะเป็นคน ไปทดสอบเนี่ยจะต้องมีการคุยกันก่อน แล้วก็ เคลียร์กันให้ชัดเจนในแต่ละข้อคำถามนะคะ แล้วพอเสร็จในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะนำมาแลกเปลี่ยนกันว่าปัญหาของแบบสอบถามที่เรานำไปใช้มีอะไรบ้างนะคะ เพื่อปรับปรุงในครั้งถัดๆไปนะคะ จนครั้งที่3ที่เราไปทดสอบกันนะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยครั้งแรกเราไปเราใช้เวลาทดสอบประมาณ เกือบ1ชั่วโมงนะคะ ในข้อคำถามของเรากับคน1คน เพราะว่า บางทีเราอ่านไปแล้ว คนก็คือมองตาใสก็คือยังไม่สามารถตอบสนองเราได้ว่าจะตอบอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องอธิบายกัน แล้วก็นำข้อที่เราต้องอธิบายเขามาปรับปรุงแบบสอบถามในครั้งที่2ของเราค่ะ ซึ่งพอครั้งที่2ที่เราไปเนี่ยระยะเวลาที่เราใช้แต่ละคนก็สั้นลงค่ะ เป็นเหลือคนละ1ครึ่งชั่วโมงนะคะ จนครั้งที่3ที่เราไปเนี่ยก็คือใช้เวลาเพียง15นาทีในการตอบคำถามนะคะ เมื่อเราได้แบบสอบถามที่สามารถใช้กับประชาชนได้แล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไปก็คือเราเอามาทดสอบความเชื่อมั่นทางสถิตินะคะ เพื่อดูความเชื่อมั่นของแบบประเมินของเรานะคะ เราใช้ผลที่เรา pre-test จาก ประชาชนในครั้งที่3นะคะจำนวน 30 คนเอามา test หา reliability นะคะ ก็เอามา run SPSS นะคะ เราก็จะได้ Cronbach Alpha อยู่ที่ 0.68 นะคะ ซึ่งเราดูประเมินแล้วว่า ในการตัด ปรับลดหรือเพิ่มข้อคำถามของเราเนี่ย มันไม่ได้ส่งผลต่อ ค่าความเชื่อมั่นมาก แล้วก็ข้อคำถามของเรามันมีมิติของความรอบรู้ที่เหมาะสมแล้วค่ะ ในครั้งนี้เราก็เลยไม่ได้ ปรับลดหรือว่าเพิ่มข้อคำถามข้อไหนเข้ามานะคะ ขอย้อนสไลด์อันนึงค่ะ สำหรับสิ่งที่ได้จากการที่เรา ไปทดสอบแล้วก็พัฒนาเครื่องมือแบบประเมินความรอบรู้นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือก่อนที่เราจะสร้างแบบสอบถามหรือว่าแบบประเมินความรอบรู้นะคะ เราจะต้องมี Key Message ก่อน หรือว่าถ้าเรามีแบบสอบถามอยู่แล้ว เราสามารถนำแบบสอบถามนั้นมาปรับใช้ให้สอดคล้องกับ Key Message ของเราได้ค่ะ แล้วการ test Blueprint ก็คือจะทำให้เราเห็นความเหมาะสมนะคะ ของข้อคำถามของเราในแต่ละมิติค่ะ สำหรับการ pre-test นะคะ ทดสอบความเข้าใจของแบบประเมินของเรากับประชาชนนะคะ ถ้าในกรณีที่มีภาพประกอบเราควรใช้ภาพจริงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวอักษรในภาพที่ต้องจำเป็นให้เขาอ่านนะคะ ก็ขนาดก็ต้องใหญ่พอให้สามารถอ่านได้ค่ะ การมีข้อคำถามนำก่อนเข้าสู่ข้อคำถามหลัก จะทำให้ผู้ตอบสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นว่าเราต้องการจะสอบถามเขาเรื่อง ผลิตภัณฑ์ใดบ้างที่ผสมสเตียรอยด์นะคะ เรามีคำถามนำก่อนเข้าคำถามสักนิดนึงก่อนนะคะ ว่าท่านรู้จักยาสเตียรอยด์หรือไม่นะคะ มันจะทำให้เขาค่อยๆระลึกว่าสเตียรอยด์หน้าตายังไงนะ เขารู้จักหรือไม่รู้จักนะ เพื่อที่จะทำให้เขาตอบคำถามของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็การใส่เลขลำดับไว้ในแต่ละตัวเลือกนะคะ ก็จะทำให้ง่ายตอนที่เรานำข้อมูลมาวิเคราะห์ค่ะ เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้ใส่เลขลำดับ เลยค่ะ มันก็เลยทำให้เราค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ แล้วก็การที่เราไปทดสอบกับประชาชนเนี่ย จะทำให้คำถามของเราอ่านแล้วเข้าใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ต้องปรับตัวเลือกให้สอดคล้องกับคำตอบของคนส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็คือถ้าเกิดคนตอบเข้าใจคำถามคำตอบที่เราได้มันก็จะเป็นเรื่องที่แท้จริงที่เราจะสามารถนำมาทำอะไรได้ต่อค่ะ ในกรณีอย่างกรณีในพื้นที่วิจัยของเราที่เราไปทำกันนะคะ คนที่ตอบแบบสอบถามเนี่ยเป็นคนสูงอายุนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่อ่านหนังสือไม่ได้นะคะ เราก็เลยจะต้องใช้เป็นวิธีการสัมภาษณ์นะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีผู้ที่ไปช่วยเราสอบถามค่ะ เราก็จะต้องพัฒนาคนที่จะไปสอบถามเนี่ยให้สามารถสอบถามได้เหมือนกันนะคะ โดยไม่ชี้นำคนตอบค่ะ